สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าคลิปนี้ครับเรามีรถตู้ครับนะคันนี้ถือว่าเป็น rare item แล้วครับนะ ก็มาชี้เป้ากันนะครับ รายละเอียดคันนี้เป็น Isuzu Buddy นะครับนะเป็นตัว 2005 นะครับ ก็เครื่องเดิมๆครับตัวนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ คนหากันเยอะเลยนะครับสภาพแบบพอใช้ได้ประมาณนี้นะครับ ก็เครื่องยังดีครับสีสวย เบาะหลังก็มีให้ครบครับ3แถวนะครับนะแต่ถอดไว้นะคันนี้เจ้าของบอกไว้ภาษีนี้ขาดปี64ครับ ทะเบียนพร้อมโอนนะครับนะสนใจสามารถไปดูรถได้ครับรถคันนี้อยู่ฉะเชิงเทรานะครับ ก็ราคาผู้ขายตั้งไว้ที่ 68,000 บาทครับนะ 68,000 บาท ก็รถคันนี้เป็นรถปี 1994 ครับ สภาพจากที่ดูก็ถือว่า ยังสามารถเอาไปทำต่อได้นะครับนะไม่ถือว่าเลวร้ายนะครับ ตัวนี้คือ สายแคมปิ้งหรือว่าพ่อค้าแม่ค้าอยากจะได้เอาไว้บรรทุกของนี่ก็คือได้เลยครับ ภายในนี้กว้างขวางครับ นะคันเจ้าของบอกว่ามีเบาะ ถอดไว้ก็ใครสนใจก็เอามาด้วยนะครับนี่ดูตัวเครื่องก็เป็นฝาทองตัวนี้ถือว่าประหยัดน้ำมันมากๆครับ ใครมองดูอยู่หรือว่าตามหาอยู่อยากจะได้เอาไว้ปั้นต่อก็ดูแล้วกันนะครับนะ ผมทิ้งลิงก์ Facebook ไว้ให้ด้านล่างคลิปครับเป็น Facebook เจ้าของรถเลยครับติดต่อได้โดยตรงครับในลิงก์ก็จะมีเบอร์โทรไว้ให้เรียบร้อยครับยังไงก็ ลองเข้าไปดูตัวจริงกันด้วยครับไปลองขับลองเทสเพื่อความสบายใจก่อนตัดสินใจจ่ายเงินครับ โอเคครับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ